สวัสดีจ้า วันนี้เรายังอยู่ในกุญแจดอกที่หนึ่งกันอยู่นะจ๊ะ กุญแจดอกนี้ชื่อว่ากุญแจความรักสำนึกคุณ เมื่อกล่าวถึงความรักไปบ้างแล้วก็จะต้องหย่อนมาถึงความสำนึกคุณกันซะหน่อยนะครับ ความสำนึกคุณมันก็คือความกตัญญูกตเวทีความรู้สึกว่าสิ่งนั้นน่ะให้คุณค่ากับเรา และสิ่งที่เราจะต้องแสดงความรู้สึกตอบสนอง ถ้าเป็นความรู้สึกภายในและกลั่นออกมาเป็นคำพูดก็คือขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณนี่อย่าลืมคำว่าสมบูรณ์แบบ ขอบคุณจากใจที่ตรงกับความรู้สึกขอบคุณจริงเนี่ยเขาเรียกว่าสำนึกคุณ หนึ่งในคนที่หายากในโลกก็คือคนกตัญญูรู้คุณ คนที่รู้กตัญญูกตเวทิตาเนี่ยหายากในโลก ลองสำรวจตัวเองดูว่าเราเป็นคนเช่นนั้นไหม ถ้าเป็นก็ยินดีด้วย ถ้าไม่เป็นก็ปรับซะนะครับ เพราะว่าความรักความสำนึกคุณนั้นมันมีผลยิ่งใหญ่มากต่อตัวเองเลย คนที่ต่างประเทศเขาจะสอนเรื่องของการขอบคุณ พลังขอบคุณก็เป็นพลังหนึ่งที่ที่มันจะสะท้อนกลับมาให้คุณคุณคุณได้สิ่งนั้นก็ว่างี้นะ แต่ว่าในความความรักความสำนึกคุณเนี่ยที่ที่เราจะบอกคุณเนี่ย เช่น แม้แต่คุณอาบน้ำคุณก็จะรู้สึกขอบคุณน้ำที่มันทำให้คุณได้ชำระร่างกาย หรือเวลาคุณเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดี อะไรก็ตามที่รู้สึกไม่พอใจขึ้นมา เมื่อคุณคิดด้วยแกนในด้วยความรักแล้วนะ คุณก็จะเปลี่ยนความคิดได้เร็วมากเลย กลายเป็นว่า อ๋อ อืม ขอบคุณนะ ที่ให้เราเห็นจิตของเราในด้านลบที่มันแสดงออกมา มันยังอยู่ไง อ่า เพราะเราต้องการกวาดไอ้ความคิดลบๆออกไปใช่ไหมล่ะ ถ้ามันยังอยู่อ่ะ นั่นแปลว่าเราเห็นเหมือนใครทำที่เราให้เราโกรธเราโมโห เราอะสามารถที่จะดับมันได้ด้วยเปลี่ยนความคิดตรงนี้ แล้วไปที่ขอบคุณ เห็นไหม แม้แต่เรื่อง แม้แต่เรื่องอะไรต่างๆ แม้แต่ความล้มเหลวในชีวิต คุณต้องไปที่ขอบคุณเหมือนกัน เพราะคุณจะได้เห็น แต่ถ้าคุณไปล้มเหลวแล้วคุณเศร้า แล้วคุณกังวลในอนาคต คุณต้องอยู่ในปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ยต้องเป็นคนที่มีนิสัยขอบคุณเป็น มันถึงถึงจะเรียกว่าเจอความสุขที่มหัศจรรย์แล้วมันจะรอดปลอดภัยไง ก็เราเราสอนให้คุณอยู่บนเส้นทางมหัศจรรย์ที่มหัศจรรย์ก็คืออยู่ในความสุขที่ดีและปลอดภัย เวลาคุณจะศึกษาธรรมะขั้นสูงขึ้นไปขึ้นไปคุณจะได้ไม่ต้องมาถกเถียงกันเออเอาธรรมะข่มไปข่มมานะครับเราก็จะเห็นเลยในไลน์ก็มีเยอะนะครับคุยกันคุยกันก็ คุยที่แสดงธรรมก็ดีแล้วก็มาพิจารณาไปแต่ว่าไม่ใช่ คุยไปคุยมาไปคุยเหมือนกับว่า คุยแต่เรื่องของคนอื่นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่ไม่ได้พูดถึงสภาวะธรรมของตัวเองที่ได้มันเป็นอย่างนั้น งั้นการข่มกันก็ยังไม่ใช่เรื่องที่ดีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้ากุญแจดอกที่หนึ่งเนี่ย ความสำนึกคุณเนี่ยเวลาที่เรามีตรงเนี้ยคุณเอ้ย มันก็จะเรื่องพวกนี้มันจะไม่มีเพราะเราจะเห็นเลยว่าเออเวลาที่ใครแม้แต่ว่าเราด่าเราเรื่อยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เกิดตรงนั้น นะครับแล้วการเตือนกันได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีก็ขอบคุณได้เห็นไหมไม่ใช่พอเตือนกันได้เองสอนสอนข้าไม่ได้ บางครั้งที่เราบางคนปฏิบัติธรรมไปแล้วเราก็จะเห็นเลยโอ้ก็จะตึงกันไปเราตึงไปใครมาสอนข้าไม่ได้แล้วไปตัดสินเขาอีกลักษณะนี้คือ เลิกตัดสินแล้วไอ้ที่ตัดสินอย่างนู้นอย่างนี้มาแต่อะไร นินทากัน ซะส่วนมากบอก คิดดูเด็กเข้าโรงเรียนอนุบาลนะปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้าขึ้นไปเรื่อยๆเราก็ต้องมีเพื่อนฝูงการที่ไม่พูดถึงเรื่องคนอื่น ที่เราไม่สะสมความอิจฉาริษยาความเกลียดความชังหรือการถือพรรคถือพวกมันเป็นไปได้ไงมันเป็นมาตั้งแต่รุ่นรุ่นไหนแล้ว แต่พอเติบโตขึ้นมาห่างไกลเริ่มเป็นครอบครัวตัวเอง พอห่างไกลครอบครัวอ้าวแล้วทีนี้ใจฉันจะไปอยู่ไหนขาดที่พึ่งเลย ต้องพึ่งตนเอง แต่ยังไงก็เราผมพุทธศาสนาผมขอพึ่งพระพุทธธรรมพระสงฆ์ก่อนกันเพราะงั้น เรื่องความรักสำคัญเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับส่วนรายละเอียดก็ว่ากันต่อไป นะสำหรับวันนี้ ก็แถมให้ในเรื่องของความสำคัญการกล่าวคำขอบคุณสิ่งนั้นสิ่งนี้ต้องมาจากความสมบูรณ์แบบจากใจนะครับ สวัสดีครับ